อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของน้องจ๊ะจ๋าค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋า แม่จิ๊บนะ
อืม
แล้วก็แม่จิ๊บพาหนูมาเซเว่นแม่จิ๊บบอกว่า พามาซื้อขนมที่เซเว่นที่หนูชอบ5อย่างค่ะ
วันนี้แม่ใจดีใช่ไหมพาจ๊ะจ๋ามาซื้อขนมนะคะที่เซเว่นนะให้จ๊ะจ๋าซื้อได้กี่อย่างนะ5อย่าง5อย่างกี่นิ้วตรงนั้นแหละ5นิ้วขนมที่จ๊ะจ๋าคิดว่าจ๊ะจ๋าชอบที่สุดนะคะ
ซื้อเลย
ให้ซื้อเลย5อย่าง อะไรก็ได้5อย่างแม่ไม่ห้ามเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจ๊ะจ๋าจะชอบอะไรขนมอะไร5อย่างในเซเว่นค่ะไปเลย
ป่ะไปเลย ชอบเลย
อะไรคะ เอาอะไร5อย่าง อย่างที่หนึ่งชอบกินอะไร
20 บาท
เอาเลย
ไม่อ่ะอันนี้ใหญ่เกินเอาอันนี้มา
ชอบกินอันนั้นเหรออ่ะ
อ้าวลูกอม
อะไรอีก อะไรอีกที่ชอบกินอ่ะ
อมค่ะ ลูกอมมันไหนเนี่ย
มีไหม
ลูกอมหนูหาเจอแล้ว
อ่ะเอาเลยหยิบเลย ลูกอมอะไร อ้าว
หมักฝรั่ง
อะไรอีก
หมักฝรั่ง
หมากฝรั่ง อันไหนอ่ะ
หนูชอบอัน ตรงเนี้ยอันนี้มันเผ็ด
อันไหนอ่ะ
เอาแบบไม่เผ็ด
เอาแบบไม่เผ็ดเหรอ
เนี่ย5 บาทอุ้ยทำไมถูกจัง
นั่นแหละไปเลย
5 บาท
กี่อย่างละ3แล้วอะไรอีก
3 หนูต้องไปซื้อสังกะวีแล้ว
ไปซื้ออย่างอื่นมั่ง
น้ำหวานนะ
ขนมอะไรอ่ะที่ชอบอ่ะเอาไปเลยมาเลย
น้ำหวาน น้ำหวานหนูจะเอาน้ำ
น้ำหวานไม่ได้อยู่ทางนี้น้ำหวานอยู่บนตู้
ไม่ใช่หนูจะเอาสาหร่าย
ชอบไหมชอบสาหร่ายอ่ะ สาหร่ายอันไหนดี สาหร่ายอยู่ทางนี้ สาหร่ายนี่ไงสาหร่าย ชอบสาหร่ายอันไหนแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้เหรอคะอ้าว
ซื้อน้ำก่อน
เอากี่อย่างแล้วอ่ะนับดูสิ
สี่
เอ้าก็ซื้อได้อีกอย่างเดียวสิ
หนูเอา
น้ำอะไรคะชอบน้ำอะไร ชอบน้ำอะไร
น้ำผลไม้
ผลไม้เหรออันไหนอ่ะแบบเป็นกล่องหรือว่าแบบเป็นขวด
เป็นกล่อง
เป็นกล่อง
องุ่นนะ
อันไหนคะน้ำอะไรคะ
องุ่นอุ้ย
น้ำองุ่นนี่เหรอข้างบนนี่เหรอใช่ปะ
ค่ะ
อ๋อน้ำองุ่น อ้าว
อุ้ยหนาว
ให้อย่างแล้วยัง
ให้อย่างแล้ว
อ่ะ
นะ
ให้แถมอีกไหม
หนึ่ง ฮะ
ให้แถมอีกไหมจะเอาอีกปะเอาอีกกี่อย่าง
หนึ่ง สองสอง
อีก 2อย่างเอา2อย่างอะไรอีก
เอาหนาว เอ๊ะหนูบอกว่าหนูจะซื้อ
เอ้าเอาขนมอีกละอะไรนะ
นี่
เอาไปเลยอะไรอะไรอะไร เดี๋ยวมาดูซิอะไรเอ่ย เยลลี่
ไม่เอาดีกว่าไม่เปลี่ยน อัน
อันนี้เหรอที่ชอบที่สุดอ่ะ เอาอีกหนึ่งอย่างเหลืออีกหนึ่งอย่าง
ขนม
ไปเอาอะไรอีกเหลืออีกหนึ่งอย่าง
ทอง
เหลืออีกหนึ่งอย่าง
ใส่ซอส
อะไรคะ
ใส่ซอส
เหลืออีกหนึ่งอย่างคืออะไรไส้กรอกอ๋อ
ใส่กรอก ใส่กรอกใส่กรอก
เอาไส้กรอก
แม่หนูจะเอาแบบเป็นชิ้นนะ
เอาแบบไหนอ่ะ
เอาแบบนี้
เอาแบบชิ้นเหรออันนี้มันเป็นชีสนะเอาแบบชีสเหรอ
หนูจะเอาแบบชิ้นอย่างนี้แล้วแบบไม่ชีสอะไม่เป็น
อ๋อนี่เหรอ อ๋ออันนี้ไม่มีชีสอ๋อนี่ค่ะอ้าว
หนังค่ะ
แบบนี้ใช่ไหม อ่ะครบละ
ขอบคุณค่ะหนูเอา
ครบละพอแล้วยัง
ให้พี่ไปเวฟก่อน
เอาไปเวฟก่อน
เอาไปเวฟอัน
อ่ะมาทางนี้ไปทางโน้นไปทางโน้น อ่ะให้พี่เวฟก่อน พี่เวฟก่อน
เอาไปเวฟ จุกจุก เดี๋ยวเราไปกินที่บ้านเนาะ เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อน แล้วค่อยมากินแล้วก็ค่อยมาดูการ์ตูนนะ
อ้าวน้องจ๊ะจ๋าได้แล้วยังคะของ5อย่างใช่ไหมแต่แม่แถมให้จ๊ะจ๋า2อย่างเป็น7อย่างแล้วเนาะไหนดูซิอย่างแรกคืออะไรคะ ขนมอะไรแม่ดูซิขนมช็อกโกแลตไมโลอ่ะอย่างที่สองคือ อะไรนะ ชุบจุ๊บใช่ไหมคะอ๋ออย่างที่สาม
อย่างที่สามกินเราซื้ออะไรอะ
อะไรนะแม่หยิบไปเลยลูก อันนี้ก็คือหมากฝรั่งเดนทีนรสบลูเบอร์รี่
ครีมอะ
เดนทีนเขาชื่อเดนทีนค่ะ
ครีม
แม่ไม่ได้พูดไม่สุภาพ นี่คือน้ำผลไม้รสองุ่นนะคะอ้าว แล้วก็
นี่
นี่อะไรคะ
เยลลี่ค่ะ
ขนมเยลลี่
อันสุดท้ายก็คือ
โคคาโคล่าสุดท้ายก็คือ อะไรนะ
ฮอทดอก
ไม่ใช่ฮอทดอก
ฮอทดอกสลัด
อันนี้คืออะไรนะสาหร่ายใช่ไหมสุดท้ายคืออะไรสุดท้ายคืออะไรฮอทดอกอยู่ไหน
ดูเลยลูก
อ้าว <laughs> ไม่หยิบลงมาด้วยสุดท้ายก็คือฮอทดอกนะคะ
ฮอทดอก
ฮอทดอก
ฮอทดอกไม่ใช่
ของที่น้องจ๊ะจ๋าไม่สมควรจะกินคืออะไรคะลูก
ยอด ฮอทดอก
ที่หนูไม่ควรจะกินคืออะไร
ลูกอม
ลูกอมใช่ไหม
จะกิน
แม่ไม่ปกติแม่ไม่ค่อยอนุญาตให้น้องจ๊ะจ๋าซื้อนะคะก็คือลูกอมหมากฝรั่งนี่แม่ซื้อให้ไหม แม่ก็ไม่ค่อยซื้อให้ใช่ไหม ช็อกโกแลตแม่ซื้อให้ไหมนานๆซื้อทีใช่ไหม ใช่ไหมคะเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าฟันผุ
ผีมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าฟันผุแล้วสลาย ก็กินได้นะ เอาละ
ทาโร่ก็กินได้
ค่ะ อันนี้คือของที่น้องจ๊ะจ๋าชอบนะ แต่บางอย่างแม่ก็ไม่อนุญาตให้จ๊ะจ๋ากินใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไรรอบนี้ให้กิน ก่อนหนึ่งรอบ เอาละค่ะวันนี้
เพราะแม่ใจดี
แม่ใจะดีเราวันนี้เราก็ขอลาไปก่อน
นะคะ วันไหนแม่ใจดีแม่จะให้ซื้อเหรอ
ใช่วันไหนแม่ใจะดีแม่จะให้ซื้อ
วันไหนแม่
ถ้ากินแล้วก็ต้องแปรงฟันนะ ถ้าขยันแปรงฟันก็ให้กินบ่อยๆ เอาละวันนี้เราก็
ก็ลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
subscribe กันนะคะ
ให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะค่ะ
ตอนนี้ขอตัวไปกินขนมก่อน
โอ้โห อย่าลืม
อย่าลืมติดตามน้องจ๊ะจ๋าคิด Channel ค่ะ